สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ วันนี้เราไปหาคุณหมอกันนะคะ วันนี้เราไปหาคุณหมอกัน หาคุณหมอณรงค์ก่อน นาโนไปแล้ว เจ๊ลำก็ไปแล้ว สะท้อนแสงนะคะแม่แม่ สะท้อนแสง นี่ไปแล้ว ไปแล้ว ดูนะคะแม่แม่ ทักทายกัน ไปไหนกันดีเอ่ย เด็กน้อยดีใจจะได้ไปหาคุณหมอ
นี่เตะขี้ซากล่มมากิน
ดูท้องนะ ลูกดิ้น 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 อุ้ย อุ้ย พุ่น ลูกดิ้น อีหลีเท่าไหร่นั่น ลูกดิ้น ลูกดิ้น เดี๋ยว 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 คำมึงแน่ คำมึงแน่
พูดน่ะจับ
มือ ยังอีหลี บ่แม่น แม่นอยู่ติ เฮ้ย เบิ่งเด้อค่ะ พุ่น พุ่น แม่เขาพาลูกไปหาคุณหมอ ยังไม่รู้ว่าท้อง ต้นสำนักขอกว่าแม่นตี้มือนั่น ก็ปู่ก็สิได้อันนั้นบ่ เด็กๆ แม่นิโคพาไป โอ้ แม่นิโค เจ๊ลำ เจ๊ลำคนสวย พาพี่เลิศไปหาหมอ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ดูนะ เต้าใหญ่มากเลย แต่ยังไม่แข็ง ยังไม่แข็ง แต่ว่าจุก จุก จุกนะแม่แม่ จุก จุกใหญ่ ดูสีขาด้วย ไม่ใช่หลงได้ลูกหรอบ่ เฮากับบ่กล้าสัมผัสเนาะ สุเทียเขาย่างสีขาจังสี่บ่เต้าเขา น่ะ หัวนมแม่ น่ะ มึง ตั้งแฮงเลย ตั้งแฮงเลย เบิ่งว่า จุก จุกบ่หลบแม่ จุกบ่หลบ เวลาย่างจังซี่จุกบ่หลบ โอ้ <laughs> อาจารย์ป้อมว่า 83 แล้วแม่แม่เอ้ย ว่าซั่น มามืดมาเนาะ เบิ่งกี่โพว่ะ กี่โพบ่ยุบ พี่เลิศย่างมาเร็ว ย่างมาแซงแม่ แม่ลำเลย เออ แม่ลำเสาตะผู้ตะแม่ว่าซั่น ถามเบิ่ง บ่ได้คำเมืองตีว่าเต้าแข็งบ่ บ่มีคนกล้าเข้าใกล้ บ่ฮู้
เคยจับ จับไปลำเลียงอยู่
พ่อใหญ่เติงคำเบิ่ง แก่นบ่ คำบ่ถึง ถ้าแก่นแก่นนี่แม่นเลย แต่ว่ายอมรับว่าท้องเขาบอก รู้สึกว่าอ้วนแฮง ตอนอาดเลี้ยงก็บ่ได้อ้วนปานนี้เนาะ จนมาแปลกใจตอนนี้ หมูเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เรื่องเต้าแหม เรื่องเต้าแหม บ่หลบเลยแหม ป้อมป้อมจอดเบิ่ง เฮา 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 เฮา
เอ้า
เออ โอ้ อีหลีตัวละเจ้า แก่นเป๊ะเลย แก่น แก่น บ่เหี่ยว <laughs> มาเพิ่นดีใจ เฮ้ย
เห็นเล่น เล่นอยู่นำนั้น ได้กูจึงมีไฟเฝ้าดอก ที่น้ำลาย ให้เล่นอยู่น้ำโคก เด้ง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 อยู่
พ่อใหญ่เสือนอนเฝ้าเทื่อหนึ่งแล้วแม่นบ่นี่ เทื่อสองพ่อใหญ่เสือบ่กล้านอนเฝ้า <laughs> ลักออกแท้ว่ามีคนฮู้เดือนออกอะค่ะ ว่ามีคนฮู้เดือน เราไปหาหมอนะคะ เราไปหาหมอ มาถึงหมอแล้วนะคะแม่ น้องน้ำโมมาก่อน
เดี๋ยว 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 หมอ เดี๋ยว เดี๋ยว หมอ เดี๋ยว หมอ
บ่แม่นเขามีกิ๊กบ่ เขาก็แต่งตัวงามแท้ <laughs> หยอก หยอกลูกไผ่ <laughs> ลูกไผ่อ้วน <laughs> ลูกไผ่อ้วนมักเด้เนาะ มักผู้สาวลูกสองว่าซั่น <laughs> ลูกไผ่กินแล้วเยี่ยวออก พ่อใหญ่เติงว่า <laughs> น่าสงสาร ดูก็ถามกัน รอนะคะ รอคุณหมอ คิวโมเมแล้วก็จะเป็นคิวนาโนแล้วก็เลิศรัก เลิศรักได้คิวหลัง
แม่เจ้าเอาน้ำติ เป็นยังไงกู้
ตอนนี้เราได้สีฟ้า งวดก่อนได้สีแดง
ภาคบ่ายจะเปิดให้เข้าชม 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ของวันอังคารถึงวันอาทิตย์
ฉีดตูดให้ลูกชายแล
ท่านนักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์จะเข้าชมในพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์
้วปึ๊บบือ
ตัวอาคารจะเป็นรูปทรงคล้ายพีระมิดก่อด้วยอิฐสีแดงกำแพงสีส้มใช้
เก่งมากเลย วันนี้เรามาเก่งมากเลย เก่งมากเลย
สั่งทำพิเศษ 480,000 ก้อน
เก่งมากเลย ลูกชายแม่อั้นเก่งมากเลยฉีดยาวันนี้มีพี่มาด้วยมี
ภายในพิพิธภัณฑ์จะประกอบไปด้วยเรื่องราวของช้าง ทั่วโลก รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวคนเลี้ยงช้างที่
นี่นะคะต่อไปเป็นคิวนาโนนะคะแม่แม่
เรียงร้อย
ต่อไปเป็นคิวนาโนนะคะ
เอาไว้ในโซนที่หนึ่งช้างป่าช้างหลวงช้างบ้าน มีการจำลองเหตุการณ์คล้องช้าง
โอ้โนโน
ตัวใหญ่เคลื่อนไหวได้
ขีดตูดไปก่อนวิ่งมื้อเช้าวิ่งเหนื่อย <laughs> วิ่งเหนื่อยเลยมาหาคุณหมอขีดตูดไม่ใช่เข็มจะงอหรอบ่
ภาพ VTR ฉาย ท่านได้ชม เรื่องราวของช้างดึก้ดำบรรพ์
<laughs> โอ มีการอิงพี่เลิศไปด้วยนะ
อยู่ในโซนที่สาม
กลับบ้านได้เรากลับบ้านได้เก่ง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 ทั้งสองเชือกเลย
โซนที่สี่โซนสุดท้ายจะเป็นแกลเลอรี่ช้าง มีตัว
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณหมอนะคะขอบคุณ
มัสคอตช้างให้ท่านได้ถ่ายรูปด้วยหลายจุดด้วยกัน
แม่ FC ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่อง
และ โครงการอนุรักษ์ช้างสลาของ
<laughs> ให้น้องเลิศรักด้วยนะคะ
บริษัทในเครือสหพัฒนพิบูลจำกัดหรือมาม่า
1ไลค์ 1แชร์คือ 1กำลังใจ
ที่เป็นผู้ถ่าย
รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจ
เอามาปักเรียงไว้ที่นี่ณปัจจุบัน
ของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ
ก็จะเป็น
สร้างกระอื่นซื้อเหรียญ
ภาพเหตุการณ์เรื่องราวที่ทางบริษัทในเครือสหพัฒนพิบูลจำกัด
มือ <laughs> ตดใส่กล้องอีกด้วย
หรือมาม่า โดยมูลนิธิดร.เอี่ยมโชควัฒนา ได้
โอ้ย สำหรับ
ปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาสูงประมาณ
วิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ
400,000 ล้านบาท มอบต่อให้องค์การบริหารส่วนจังหวัด
สวัสดีค่ะ
ได้บริหารจัดการดูแล